มานี้ละกัน จบไปแล้วครับสำหรับค่ำคืนนี้ฮะได้4คู่สุดท้ายในวันพรุ่งนี้แล้ว และพรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วในการแข่งขันนะครับ จบแล้วจบเลยครับ
ครับ
ไม่มีดราม่าใดทั้งสิ้นพรุ่งนี้
ครับ
อาจเอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอไปถามก่อนนะว่าจะจับฉลากเลยไหมครับแป๊บนึง
ครับผม
User left your channel.
งั้นผมยังไม่เข้าแล้วกันผมจะรอดูจับฉลากครับ
Channel switched.
จับฉลากไหมฮะจับฉลากไหมครับเนี่ย
เอ๊ะ
รอทักลี่เหรอครับ
ครับ
User joined your channel.
รอทักลี่ฮะและทักลี่ครับตรงนี้ครับแหม่กำลังเต้นอยู่ในผับซิงค์รังสิตเลยครับโอ้โหกำลังโยกไปโยกย้ายโยกย้ายซ้ายขวาครับคุณตีครับ โอ้โหแม่ถือแก้วเหล้าไม่เอาครับขอโค้กเปล่าแก้วเดียวพอครับคุณตี
แหมทักลี่เป็นอะไรครับ มองเห็นเธอโยกกายกลางไฟหลากสีครับ
แค่โยกเอวเบาๆในควันจางๆครับคุณตีครับ
ครับผม
โอ้โหเรียกได้ว่าแหมเป็น2
โอ้โห
ชั่วโมงที่เต็มอิ่มเต็มจริงๆครับเต็มจีฮะผมบอกได้เลยครับว่าคู่นี้ครับ
ใช่ครับผม
เป็นแมตช์ระดับ พรีเมียมครับ แม่
ทรงกูระดับพอแต่ทรงมือระดับไพ่ครับโอ้โห
ครับ
สุดยอดเลยครับแม่ แล้วเหนื่อยครับผมว่าเหนื่อยเลยวันนี้เกิดข้อผิดพลาดอะไรต่างๆนานาไปหรือพูดอะไรไม่ถูกใจใครไปก็ขออภัยในที่นี้นะครับ
ครับ
ขออภัยด้วยนะครับตอนนี้วันนี้คุณผมแล้วก็ทีมงานครับที่คนเอ็กมีอะไรจะพูดกับทางแชทไหมฮะ คุณเอ็กครับ
ไปโทษทักลี่เอาเองเสือกไม่มา
อ๋อไปโทษ โอเคครับผมเลือกที่จะ
Channel switched.
และ
ยังไม่ตายเหรอ
Channel switched. Microphone muted.
เดียวกัน นะครับผมทุกท่านนะฮะวันนี้ทางทีมงานแล้วก็ทางผู้ภาคทุกคนขอตัวลาผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ
Channel switched.
ครับ
นัดชิงชนะเลิศ วันสุดท้ายของรายการ
Microphone active.
Familia City Tournament Presented by I Have และปั๊มเอสโซครับขอตัวลาผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย see you
ครับ
Sound muted.
แหม คือ ยอมรับครับว่าน้ำใจนักกีฬานี่มันเหลือล้นจริงๆฮะ ไม่เป็นไรครับสำหรับลัคกี้ขอให้คุณยังมีไฟและรอแข่งขันในเดือนถัดไปครับจะเป็นปืนมั้งครับถ้าจำไม่ผิดเพราะพีเอสเขาพูดไปแล้วนะครับเดือนหน้า เนี่ยจะเป็นแข่งปืน <laughs> บังคับ
Hey, wake up.
เอาแล้วครับตรงนี้ฮะยังมีจับฉลากครับ
Sound resumed.
<laughs> ตัวจริงครับพี่ ตัวเอา
ครับผม
เดี๋ยวมีการจับฉลากเกิดขึ้นครับคุณตีครับ4ทีมฮะ
ไหนทักลี่ไม่อยู่ไหมหรอ
มีครับเดี๋ยวพี่เอกเขาพี่เอกมาไลฟ์สดจับก็ได้นะหรือว่าพี่ตีไลฟ์สดจับก็ได้นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำได้ครับทำได้
ให้อาติไลฟ์เลย
ได้ครับเดี๋ยวผมดูอาติครับใน Discord ก็ได้ครับอาติครับเข้า Discord เลยครับ
ให้ลิงก์ไปแล้ว
โอเคครับผม
เปิดฮะ
อ่ะ
เปิด Discord ด้วยครับ
แป๊บนึงครับ How you like that da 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 ประบิงประบางประโบง อย่าเพิ่งไปนะครับทุกท่านนะครับตอนนี้ ผมจะพากตะกี้ครับคุณแจ็คกี้แต่ไปสำลักน้ำลายโอ้โหผมแบบโคตรเซ็งเลยตอนนี้เจ็บคอเลย โอ้ ผมทำการเรียนนะครับ คู่แรกเป็นทางฝั่ง เลเกอร์ครับ อันดับ2เป็น JAK อันดับ3เป็น 66 อันดับ4เป็นทางฝั่ง ของ
ซาเวจ
ซาเวต ครับผมอ่ะ เดี๋ยวลืมไลน์ดิ How you like that da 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 da
ทีเอสเอเอ
อ่ะ
จับแบบว่าสองทีมแรกก็คือ ไปคนละทีมนะ จะได้ลุ้นอีกสองทีมสุดท้ายด้วย
โอเค <coughs> หัวตาเอาแรกเป็นหัวของแต่ละกรุ๊ปแล้วกัน
หัวแต่ละกลุ่มใช่ใช่ แล้วมันจะได้ลุ้นอีกรอบหนึ่งไง
ครับ
ครับผมคุณเห็นไหมคุณแจ็คกี้
เห็นครับและ
เอาผมกดผิดครับแล้วเริ่มแล้วครับจังหวะนี้
อ้าวและเริ่มแล้วครับผมและแมตช์จะเป็นทีมแรกครับเป็นใครครับ
แรก แรกเป็นทาง
และเป็น
JAK โอ้โห
ครับแหม่กดแบบไม่ได้ตั้งใจมันได้เฉยเลยฮะ
กดไม่ได้ใจครับ เป็นสายบนนะสายบนเป็นทางฝั่ง JK ครับเปิดมาทีมแรกแล้วเราจะไปทีมล่างนะคุณแจ็คกี้อีกสายหนึ่ง
ครับ ครับ
นะไม่ใช่ไม่ทีมที่เราจะเจอเนี่ยไม่ได้เจอ JK นะที่จะจับตรงนี้จะเป็นหัวใช่ครับผม
ครับ จะไปสายล่างฮะ จะไปเจอไลเกอร์ใช่ไหม
อ่ะ ไม่ใช่ ก็คือไม่ได้เจอกับไลเกอร์ก็คือสุ่มหมดเลย4 ทีมนี้
จะ อ๋อก็คือจะเป็นเล่นสายล่างกับสายบน
ใช่จะ ใช่มีสายก็คือรอบรองอ่ะรอบรองแหละอีกสายหนึ่ง
โอเค โอเคครับโอเคครับโอเคครับโอเค
อ่ะโอเคทีมที่2ครับผมเริ่มแล้วฮะ แล้วไปทางฝั่ง JK เจอซาเวท
โอ้โห
ไม่ใช่เอาไม่ใช่ตัวที
ซาเวทครับไปอยู่สายล่างครับ
โทษทีผมดีใจไปหน่อยครับคุณแจ็คกี้
ครับ
ผมดีใจไปหน่อย
และซาเวทครับไปอยู่สายล่างครับเป็นทีมแรกครับ
ซาเวทไปอยู่สายล่างครับ
ครับผมและตรงนี้ครับเหลือ2ทีมสุดท้ายครับไลเกอร์หรือซิกซิกครับไลเกอร์หรือซิกซิกครับไลเกอร์หรือซิกซิกครับพิมพ์เข้ามาฮะ
อ่ะ เดี๋ยวลุกมาแล้ว อ่ะ
พิมพ์เข้ามาครับ
ทีมนี้นะฮะต้องฟังครับใครที่จับได้ทีมนี้จะไปเจอกับ JK นะครับผมระหว่างไลเกอร์กับซิกซิกนะครับผม คุณคิดว่าใครฮะซิกซิกหรือไลเกอร์ครับเชียร์ซิกซิกพิมพ์ซิกซิกเชียร์ไลเกอร์พิมพ์ LGR ครับผมเอาแล้วฮะตอนนี้3 2 1เจอ JK นะครับคู่นี้เจอ JK
และ
ครับ
ไลเกอร์ครับผมไปเจอ JAK ครับเป็นแมตช์ล้างตาครับขอแก้มือหน่อยฮะ
ไม่โกงนะ อันนี้ผมบอกกับคุณแจ็คกี้หรือบอกกับทุกคนไม่ได้โกงเลยนะครับผมก็กดให้เห็นสดๆเลยนะและเป็นทางฝั่งซาเวจเจอซิกไอซิกนะครับผม
ครับ ครับผม โอ้โห
อุ้ยมันน่ะ
วิชักอยากดูแล้วอ่ะชักอยากดูแล้วอ่ะ
โอ้โหชักอยากแล้วอ่ะ
ใช่ฮะ
ชักอ่ะ
ครับและเป็นฮะทางฝั่งของ
โอ้ย
JK ครับเจอกับไลเกอร์ครับและซาเวจเจอกับ66ครับผมแหมในวันพรุ่งนี้ครับ
ครับผมพรุ่งนี้ฮะเราอาจจะได้เห็นนะแมตช์
<laughs>
เขาเรียกว่าแมตช์สถานโลกเลยก็ว่าได้ครับคุณแจ็คกี้
ครับพี่
โอ้โหเพราะว่าแบบ ซิกซิกที่แบบเป็นเหมือนบรมาจารย์อะของซาเวดอะสไตล์การเล่นคล้ายๆกันอะแล้วมาเจอกันอะ
ครับ
โอ้ยแล้วก็ JK LGR ที่แบบเพิ่งผ่านสนามสดแบบสดๆร้อนๆอะต้องมาล้างตากับ JK อะ โอ้ย เอาละฮะต้องรอลุ้นนะอ่ะโอเคเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ฮะจริงๆแล้วฮะ
ครับผม
see you ครับผม
ครับ
Sound muted.
ไม่ใช่ครับ แหม โดนอยู่แล้วใช่ครับโดนอยู่แล้ว อุ้ย แหม่ ก็จบไปแล้วสำหรับ <coughs> 2 ชั่วโมงกับลัคกี้แล้วก็ไลเกอร์ครับโอ้โห คือ จบสักทีฮะ เหนื่อยชิบหาย <laughs> เหนื่อยจัดฮะตรงนี้ <laughs> เธออีกก็อวดได้หมด เออพี่ตัวนี้ก็ปั่นจริงๆฮะคนนี้
ไอ้ที่นี่คือแฟมิเลียซิตี้มันคิดและดูดีอะกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลูกหมาที่เข้าข้างว่าตนไม่